สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆไป ดูการกรีดเข้าแกนเนาะว่า จะได้น้ำยางหรือเปล่า อันนี้เป็นการกรีดปกติของเฮานะครับ นี่เนาะครับ เดี๋ยวเฮาไปเมืองการกรีดเข้าแกนของเฮาที่นี่ ผมนั้นเคยสงสัยมาโดนแล้วนะครับว่าการกรีดยางกรีดแบบใดถึงจะได้น้ำยางมากที่สุดนะครับ บางคนบอกว่ากรีดเข้าแกนได้น้ำยางมาก บางคนก็บอกว่า อย่ากรีดเข้าแกนมันจะบ่ได้น้ำยาง นะครับ บางคนเนี่ย บอกว่า ให้กรีด ตัดท่อน้ำยางให้มากที่สุด เข้าไปถึง 2.5 มิลลิเมตร หลักวิชาการก็บอกว่าเข้าไปใกล้ที่สุด 1 มิลลิเมตรแห่งดีนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมาเมืองกันว่า แต่เฮาได้ทดลองเนาะว่าเฮากรีดเข้าแกนเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือน ปริมาณน้ำยางมันสิออกดีหรือบ่ดีนะครับ เฮาก็ได้ทดลองนะครับในการกรีดเข้าแกนซึ่งมันเฮ็ดยากมากนะครับส่วนสิเข้าแกนแบบว่าเข้าแกนจริงๆเนี่ยครับ เนี่ยเห็นบ่ห้อยเข้าแกนจริงๆจังๆ ประมาณ 2 เดือนนะครับ ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็จะเห็นผลชัดเจนในช่วงแรกนะปริมาณน้ำยางเยอะมาก นะครับในช่วงแรกๆปริมาณน้ำยางเยอะมาก พอผ่านไป 2 เดือนนะครับ ปริมาณน้ำยางจะได้ซ้ำนี้นะครับ อันเนี้ยทั้งที่หมู่ของเขาเนี่ย ได้เต็มโปนะครับได้ 1มีดนี่ก็เครื่องโป นะครับ แต่ของตัวที่เฮากรีดเข้าแกนเนี่ย จะ ปริมาณน้ำยางจะถอยลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนั่นหมายความว่าคนที่บอกว่ากรีดเข้าแกนแล้วได้ปริมาณน้ำยางนะ ในความคิดส่วนตัวของผมผมคิดว่าบ่ถูกต้องนะครับ การถูกต้องคืออย่ากรีดเข้าแกนนะครับให้กรีดห่างออกมาเนี่ยให้มันเห็น ให้มันมีเนื้อเยื่อจังซี่นะครับ อันนี้ก็เริ่มถอยออกแล้วนะครับก็คือ ให้มันเหลือเนื้อเจริญนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมแค่ทดลองมันซื่อๆนะครับก็ทดลอง2ต้นนะครับก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วนพวกที่ บ่ได้กรีดเข้าแกนนะปริมาณน้ำยางนี่ก็จะเต็มโป2โปนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนี่บางที่ก็2โป3โปแม่นบ่ครับ แต่ว่าพอมาเป็นการกรีดเข้าแกนนะครับ การกรีดเข้าแกนเนี่ย ปริมาณน้ำยางมันจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญก็คือลดลงมากนะครับ ดังนั้น มือใหม่นะครับ ควรจะบ่กรีดเข้าแกนนะครับบ่ต้องไปเชื่อไผนะครับผมทดลองให้มึงแล้ว ว่าการกรีดเข้าแกนเนี่ยบ่ได้น้ำยางแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นบทสรุปของเฮาเนาะว่าอย่ากรีดเข้าแกนนะครับ ที่นี่เฮามาเบิ่งสาเหตุเพราะว่าหยัง สาเหตุเพราะว่าการ การที่ยางนะครับ เขาจะเจริญเติบโตได้เขาต้องดูดน้ำดูดออกซิเจนดูดหยังต่างๆนี่ครับ จากรากขึ้นไปข้างบน เพื่อไปสังเคราะห์แสงนั่นบ่ครับ เพื่อไปสังเคราะห์แสงแล้วที่เนี่ย จุดเนี่ย เมื่อเฮากรีดเข้าแกน มันก็จะบ่สามารถที่จะลำเลียงน้ำผ่านตรงนี้ได้แม่นบ่ครับ เขาก็อ้อมข้างอ้อมแอวไป ที่เนี่ยมันก็ลำเลียงได้หน่อยแม่นบ่ล่ะครับ มันก็ลำเลียงได้หน่อย มันก็เฮ็ดให้การสังเคราะห์แสงนั้นได้บ่เต็มที่ ต่อมาข้อต่อมาก็คือ มันต้องใช้พลังงานมากนะครับ ในการมารักษาหน้ายาง ที่มันเป็นเข้าแกนจั่งซี้ แล้วก็น้ำเลี้ยงเนี่ยน้ำหยังต่างๆ ที่มันควรจะส่งขึ้นไปข้างบน มันก็ไหลออกนี่เบิด นะครับ ไหลมาในช่วงแรกๆมันจะไหลมาเบิด แล้วก็ เฮ็ดให้ปริมาณน้ำที่ไหลในต้นเนี่ย พวกน้ำยาง พวกน้ำเลี้ยง พวกอิหยังต่างๆ ที่เอาไปสังเคราะห์แสง ที่เอาไปสร้างอาหาร ที่เอาไป ใส่เกี่ยวกับกระบวนการต่างๆ การเจริญเติบโตของพืชเนี่ย มันไปบ่เพียงพอนะครับ มันก็เฮ็ดให้การสร้างน้ำยางมันน้อยลง การเจริญเติบโตมันน้อยลง นะครับ มันก็เหมือนกับเป็นคอขวดเนาะคันมีรถหลายๆเนี่ย มีรถหลายๆวิ่งขึ้นมาปุ๊บตรงนี้ไปบ่ได้ มันก็สิไปหุ้มกันอยู่หั่นเสร็จแล้วมันก็ส่งขึ้นไปได้หน่อย เสร็จแล้วลงมาข้างล่างก็ได้หน่อย เฮ็ดให้มีปัญหานะครับในการเจริญเติบโต ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นข้อคิดที่ง่ายมากนะครับ ในการ ที่เราจะเลือกว่าเราจะกรีดเข้าแกนหรือบ่เข้าแกนนะครับ บทสรุปของเรานะครับ การกรีดเข้าแกนบ่เฮ็ดให้ได้น้ำยางมากขึ้น เฮ็ดให้ได้น้ำยางน้อยลงเฮ็ดให้ต้นยางโทรมลงเฮ็ดให้หน้ายางพังนะครับ เป็นผลเสียทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ดังนั้น นะครับสำหรับมือใหม่เนาะห้ามกรีดเข้าแกนเป็นอันขาดนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับเราจะมาเบิ่งวิธีการรักษาเนาะหนีบ่พ้นนะครับมือใหม่ๆหนีบ่พ้นที่จะกรีดเข้าแกนนะครับ แต่ว่าพยายามหัดออกมานะครับ ดึงออกมาจังซี่เนาะ ให้มันเห็น เนื้อ สีแดงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะโอเคนะครับ ดังนั้นมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะสวัสดีครับ